ว้าย บ่แม่นอัน พี่น้องเอ้ย เบิ่งซุมไปเก็บเห็ดดู โอ้ ไปเก็บผักหวานดู
แม่น ถูกต้อง เป็นชื่อเฮา
อุ้ย ฮ้อน เมื่อย เมื่อย เซาแงบๆ อยู่ อ้าว บักฮุ่งต้นนี่สูงแล้ว ตอนมาน่ะบ่สูงเลยเด้
มันเฮาเอา บ่แม่นนามเฮา แต่ว่า
มาตอนนั้นบ่สูง
นามของเฮาเซ็น ติ๊ก เอาติ๊กอันเดียวเด้ล่ะ
พุ่นเถียงนาบ่าวหนองบัวพุ่น
อันเดียว เออ อันเดียว แม่น เขียนแต่ลายเซ็นเฮา
เสียงเซาวัยรุ่นย่างไก่ ฮ้อน เอาป่าอ้อยคือนั่นตัดแท้นี่ อ๋อ ต้องถ่าเขาเจ้ามาตัดให้แม่นบ่นี่
ไปน่าจะแล้วนะ เดี๋ยว อ่านรายละเอียดดีๆ เด้อ
โอ้ พุ่นน่ะเถียงนาบ่าวหนองบัวพุ่น
ลายเซ็นของคุณ ชื่อนะ ลายเซ็นของคุณ เขาก็ต้องเขียนว่าชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็ติ๊ก
คือบ่มีผู้นอนตินี่
อันนี้แล้วมันมีกลมๆ ให้เฮาติ๊กอันแรก ติ๊กอันแรก ติ๊กอันแรกแล้ว เขาก็กดถัดไป
โอ้ย เบิ่งเตาถ่านพญาศักดิ์ดูพุ่น
แม่น
แสดงว่าเขาเจ้าเขาก็เก็บไปนี่เนาะ
ค่อยเข้ามาเด้อ
ใช่ ฉันคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ในลายเซ็น
ส่งพื้นนี่ได้โชว์ถิ่มแล้วเว้ย <laughs> โอ้ย นี่บอกกองเฟี้ยงที่มันออกเห็ดนะ พุ่นกองเฟี้ยงบ่าวหนองบัว
เนี่ยต้นผักหวาน
โอ้ ต้นนี้สมผู้มาเก็บอยู่ดอกนี่
บ่ได้หลายก็สิบ่ได้จักแจกน้อยอยู่บ่ โอ้ ต้นนั้นปงอยู่ ต้นใหญ่
พุ่นน่ะเด้อพี่น้อง เบิ่งผักหวานดู ต้นผักหวานคือผู้มาเก็บเด้
ต้นต่ำแล้วมันเก็บง่าย ต้นสูงมันเก็บยาก
ผู้มาเก็บกับขาสั่นสั่นเด้
แต่ว่าจะตรวจสอบดีๆ แน่เด้อ ตรวจสอบว่า โอเคบ่
กูว่าบ่แล้วดอกมื้อนี้
ก่อนสิส่งให้ตรวจสอบ
มันต้องอันฝนแห้งๆ เนาะ มันจังสิออกเห็ดเนาะ
ฝนพุ่นแล้วนะ ฝนหน้าหน้าพุ่นแล้ว
เอาเห็ดเอาเชื้อมาใส่ถิ่มไว้เนาะ
แม่นบ่
บ่ได้ใส่ยาก
จะขึ้นเองอะเนาะ
นี่เลย มันเกิดเองเลย ว่าแต่มันซุ่ม
ถ้าอยู่ใกล้คนเฮาหดเอาก็สิดีเนาะ
คือเฮาติดถือแล้วก็กดส่ง
<laughs> เฮาหดเอาสิเกิดบ่บุญ
มันเป็นน้ำประปาวะติโอ้ยอยู่น้ำสาแล้วเอาน้ำสาหดเอา
คือเห็นเฮาปลูก
แม่น
เฮ้ยอีหนูกูเมีย
พุ่นต้นพุ่น ต้นพุ่นสูง
สูงติ
ถือกับเป็นสีแดง
ให้บ้านน้องบัวกล้องให้
สูงก็สิกล้องเอาแต่
แมนถูกต้อง แมนถูกต้อง
เอาเก็บเบิดดิหั่นน่ะอันนี้นี่ เก็บเอาให้มันเบิด
ถ้าเจ้ามั่นใจเจ้าส่งเลย
บ้างไปนั่นนะครับอาจารย์
เออ
หลายอย่างอยู่ครับ
อืม
ครับบ่เก๊กก็บ่ว่างครับบ่เก๊กก็บ่ว่างผมถามมันละหมู่บ้าน ครับ
เสร็จแล้วตัวเขาถ้าเขาส่งเอกสารเหรอเขาก็รอเขาตรวจสอบ
นี่นะครับอ่าน
ตรวจสอบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีข้อมูลขออีเมลมาแจ้งเจ้า
ครับ
ว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็นตะออกเห็ดปวกแค่นี้
ลูกนี้อีก
ตะออกเห็ดปวกแค่รูปแรกก็น่า
เออ
แตกหมดแล้ว
กดส่งถ้าว่าหนาส่งก็กดส่งมาอีกโลด
มันเป็นแฟน
แล้วมันก็ เออ เออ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 
ต้นนี้
เออเออเออ เออแต่มันดำเนินการแล้วก็แล้วไป
คอยมาเด้อ
ว่าง
คอยมาคอยมา
มื้อใดล่ะสิไปเอาลอตเตอรี่นี่
ถ้าเฮาดำเนินการแล้วอ๋อสีเดีต้นข้างหน้าก็มี
ใช่
สีเดี
เบิดต้นนี่ละ
ให้ได้สิกองลงได้นี่ต้นนี่คิดว่า
เดี๋ยวให้บัวมากอง
ตายอยู่
ไม่ฮ้อน
เอาเน็ตเฮา ฮะ
อีนางขายาวดึงมาดู
ขาดตัวใด ลอง
อุ้ยพุ่นยอดมันไหมแม่ฝากจากวัดเลย ท้ายไปรวดท้าย
เขาขาดตัวใด เขาขาดตัวใด เขาเข้าไปแก้ไขได้อยู่
อากาศมาฮ้อนครับ
ฮะ
เป็นแต่ฝนตกเนาะ
ไปกับพี่บ่
ฮ้อนเอา
ถ่ายก็ได้ถ่ายส่งมันไปโลดมันแล้วแล้ว
พ่อกระสาก
อ๋อถ้ามันส่งมันบอกว่าเอกสารที่ขาดหายไปบ่ มันแจ้งมาจังสั่นบ่ มันส่งมาบ่
ดึงลงมาเลยซั่นดอก
<laughs> บ่ถึง ผู้เอาก็บ่ถึงแล้ว แต่ผู้สูงก็บ่ถึง ในกว้างเอา
กว้างลงมาสิบ่หักสิบ่ได้
หักกระซังหัวมันได้ปงไหม
โอ้ ขึ้นขาสั่นๆ บ่ได้กินได้ บ่เกิดนำซุมนี่ดอกปีหน้า ก็เอาปีฝากต่อไปก็ได้
เชือกดึงไปนะ
เชือกไหม
เราเชือกดึงได้
เพิ่นย้านมันหัก ก็เลยเอาเชือกดึงไว้
ต้นนี้บ่มีผู้เก็บปานใดนี่ ผู้ใดน้อมาเก็บนี่เนาะ ผู้ใดว่าขาสั่นคือข่อยว่าดิ โอ้ย สั่นนี่ก็บ่ถึง ต้นขาดิ อุ๊ย เอาเข้ามา โอ้โห ตัดลงสั่นกว่านี้ก็บ่ได้เด้อ มันปีหน้ามันสิบ่ได้
มันต้องตัดยามบ่มีผักหวานปง ตัดยามฝน
ว่าสมอนไปไสล่ะ
บ่แล้ว มื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อ เข้าบ้านทุกคนจังไปเคลียร์กดตรงนี้จังซ้ายจังขวา
ออกทางไหน
ออกทางพี้ ออกทางพี้
เอากดออกเลยได้
บ่มี
ขอบคุณมากมาก